อืม
เดี๋ยวก็มันก็ไหม้บอก
จุดธูป
ค่าลุก
จุดธูปเจ้าไข่จุดธูปเจ้าไข่ต่อ ติ้งตองติ้งตองติ้งตอง จุดธูปดูหวยเจ้าไข่ ดูซิว่าจะออกอะไร
นี่ไง เตี้ยมือหาอยู่นี่
สิบหก มีนาคมอืม
ติดอยู่ใต้เนี่ย ก็ว่าไว้ตรงนี้ก็เดี๋ยวไว้
ตอง เร็ว ตอง ติงตองติงตองติงตองเร็ว สิบหกมีนา ตัวแล้วตัวแรกเริ่มแล้วติ๊ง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  เดี๋ยวหยุดไปก่อนหยุดไปก่อน มันจะยาวไป เริ่มใกล้เคียงแล้ว ตัวแรกเลยเป็นเลขสอง เออมีรูปไข่พนมมือด้วย
เองไม่ไล่หน้าเองเข้าไปด้วยเองไม่มีทางดังหรอกเขาบอกอย่างนี้
นี่ ตัวแรกเป็นเลขสอง ใช่ไหมสูงไปชัด เลขสอง มาลุ้นต่อลุ้นต่อ ต้องเช็ดนี่สักหน่อยไม่ค่อยเช็ด อืม อืมชัดขึ้นละ อ้าว เป็นไงหวยหานอยได้ยังออกยัง
ฮะ
หวยหานอยออกยัง
ยัง
ยัง
ออกห้าโมงเมื่อไหร่
รูดเลยศูนย์กับหนึ่งวันนี้ รอบแรก
รอบแรก
ถ้ารอบแรกศูนย์กับหนึ่งไม่ตัวตัวหนึ่งตัวใดมารอบสองรูดต่อ
ก็เห็นเมื่อวานมันออกมีแต่ห้าสามทางนั้นนี่ก็ออกแต่สามสามสามห้าแล้วไม่รู้
คืนเนี่ย
เออ สังเกตหวยไทยออกอะไรมันก็ออกตามมันเลยนะไม่หนีกันหรอก ต้อง
รูดแล้วศูนย์กับหนึ่ง ตัวสิบบาทพอ
อืม ศูนย์ถึงหนึ่ง
มันไม่รู้
ศูนย์กับหนึ่งวิ่งใช่ไหม
รูด
รูดนะ
รูด
รูด
รูดหนึ่งมันคืออะไร
ก็โคบทบเข้าไปดิศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์อย่างนี้นะศูนย์หนึ่ง
ก็เลยอ่ะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์
อ๋อ
ศูนย์หนึ่ง
เก้า
อ๋อหลักศูนย์
สามศูนย์สี่อะไรเงี้ย
แล้วพอมาหลักหนึ่งก็ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ย
หลักศูนย์กับหลักหนึ่ง อืม
หลักศูนย์กับหลักหนึ่ง
อืม
ถ้าบังเอิญออกหนึ่งศูนย์มาเราก็ได้สองสองสองต่อ
หนึ่งศูนย์อ๋อ
นะ หรือไม่อาจจะออกข้างล่างออกหนึ่งเก้าเห็นไหม
เออ
ข้างบนออกศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์อ่ะเราก็ได้สองอย่าง
อืม
ออกตัวเดียวแล้วก็ มันต้องถูกตัวตรงแหละถ้าออกตัวเดียวเราก็ถูกเราก็ได้กำไรน้อยหน่อย
เอานี้ไปซื้อ ตัวที่สองมาแล้วเจ็ด
นะ
นี่ ตัวแรกสองตัวที่สองเจ็ด
อะไรหวยอะไร
ทูบทูบ
อ๋อ
ทูบไอ้ไข่
เหรอ
ธูปไอ้ไข่วัดสุทธาราม
ยังจะไปเอาข้างนอกเนาะ
ตัวที่สอง
สองนะ
อืมนี่สองเจ็ด
สองนะ ปกติอะน่าจะมาน่าจะมีสอง มีตัวรองอีกตัวหนึ่งตัวเก้า
อืม
เก้าเนี่ยไม่รู้จะมาหน่อยไหน
อืม
แต่คงมา เมื่อวานเมื่อวานมาพิเศษแล้วเมื่อวานมาปกติ วันนี้ก็ไม่แน่มันอาจจะอาจจะมาพิเศษหรือวี
สองเจ็ด ลุ้นลุ้นลุ้นตัวที่สาม ติ๊กต๊อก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 
แต่ถ้าศูนย์เก้าเนี่ยหวยต้องขยันด้วยขยัน
เหี้ยแล้วในแอปมึงเหลือกี่ตังค์
เจ็ดสิบห้าบาท
อืมใช้ซะไม่มีแดกกดหมดไม่ได้กินเลย
ซื้อหมดไง
ตังค์ไม่เคยเอามาให้ ก็ซื้อมึงก็เอาตังค์ไปหมด
ตองมาเลยเร็ว มาดูหวยเร็วมาลุ้นหวยเร็ว
แล้วแถมน้ำมันก็ไม่เติมอีก
ตองเนี่ย เฮ้ยไอ้จริงตองเอ้ยมาดิเด้
อืม
มาลุ้นหวยเร็ว อ้าว
แล้วพอจะเข้าวันศุกร์จะกินอะไรแกลบก็กินไม่ได้
ตัวที่สามมาแล้วตัวที่สามมาแล้วหัวโผล่มาแล้วหัวโผล่มาแล้ว
กินข้าว ซื้อหยูกซื้อยาเออไอ้ไอ้นั่นดีว่าที่ไปอะไรอะไอ้
นั่นละ
ไอ้ตลาดสระแก้วอะเขามีแอปยิงกันนะยาเขาก็มีแอปยิงนะ ซื้อยาก็ได้
ก็มีทั้งนั้นแหละร้านเยอะแยะไป
ที่นี่มันมีที่ไหนไอ้ตรงนี้มีป่ะ ร้านเนี่ยมีไหมร้านที่พระเอไปจอดซื้อวันนั้นอะ สายหนึ่งอะตรงเนี้ย
ไม่รู้ไม่เคยถาม
น่าจะไม่มีร้านยาไม่ยอมเข้าร่วม
อันนี้มันเลขอะไรวะนี่
เอ้ยมันน่ากันดีวะเฮ้ย
เฮ้ยเลขเจ็ดเหมือนกันเปล่าวะเนี่ย
มันน่ากันดีวะ
เจ็ดวะเฮ้ย
เฮ้ยมอสมอสดีเว้ยเอาไอ้เบสทำงานได้เว้ย
เอ้ยสองเจ็ดเจ็ดนี่หว่ามันจะมาหรือวะ
มอสดีเอาไอ้เบสทำงานได้
เอ้ยสองเจ็ดเจ็ด
ออกกำลังกาย
เจ็ดสองตัวก็เป็นสองเจ็ด
คิดไปอยู่นั่นน่ะก็
สองเจ็ดเจ็ด นี่สองเจ็ดเจ็ด
รู้ปะ
เออถูกไปใคร สองเจ็ดเจ็ด โอเคแค่นี้แหละเรียบร้อยละโรงเรียนฝรั่ง
แปะมาโลเนี่ย